ไหนไหนอ้อนก่อนสิไหนอ้อนพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ให้เลย
ต้องต้องทำเสียงยังไงเหรอคะ ขอหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ยเธอไม่ต้องพูดหรอกเธอจะก็บอก
แล้วผมโดดอะไรตรงนี้เนี่ย อุ้ยนี่ไงจุดพลุเฉลิมฉลอง จุดพลุตรงไหนอ่ะ เบอร์สามจุดเหรอ
เปไงเต้า
อันนี้แผนที่อะไรวะเนี่ย ตรงเบอร์ไหนมีคน
ดาวแล้วมันดาวแล้ว
เขาแย่งพี่บาสครับ
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย หาคนเล่นเลย ยิงอย่างเดียวอ่ะเกมนะ
ได้เลยค่ะเพื่อนเพื่อนพูดอย่างนี้ก็สบายใจอยู่
เอาจะเอา เอ็ม โฟร์ ฮัลโหล
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งขอ เอ็ม โฟร์ ได้ไหมคะ
มารีบเอามารีบเอาเร็ว
ฮะ
ต่างชาติเยอะจัด
ๆเอามา
นี่นี่นี่ทิ้งสกาให้แล้วขอบคุณครับ โอ้ใจดีเกินทำไมน่ารักจังเลย
ไม่หรอกคนเก่งมาเล่นได้ทุกปืน
อะไรนะ
คนเก่งเขาเล่นได้ทุกปืนนะดิ
Not bad.
เธอว่า
ผมคนไทยนะครับ
เธอว่าเรากากเหรอ
ไม่เราไม่ได้ด่าเธอเราโอ้โห
ไม่
เธอคิดอย่างนี้ตลอดแหละ มองเราเป็นตัวร้ายไง
ปืนเรามันไม่มี skin ไงนะน่ะเราไม่มี skin เราไม่ค่อยอยากจะเล่น
เธอนะเว้ย
เธอไม่ปล่อยให้เราพูดเลยดิ เธอไม่เป็นช่องว่างให้เราพูดเลยดิ
เราเอาอะไรป้าเอาแม็กห้าสิบป้าเงินเราเหลือจัดเลย
ใช่เหรอ
เยอะคนในเยอะคนใน
เฮ้ย
ขอบอก บอกว่ามีหมดอ่ะบอกเอาป้าเอาป้า
รออะไรอ่ะ
เหนื่อยเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ต้องถามอ่ะกูหาให้หมดทุกอย่างอ่ะ
น่ารักจังเลยค่ะ อยากได้เป็นผัวจังเลย
อะไรนะ
ที่แค่ขออะไรได้พี่ให้หมดอ่ะขอไม่เคยได้อ่ะ
คนหลอกอ่ะไอชิเพียนั่นอ่ะ
อุ้ยเราขอได้ไหมเพื่อน
มาเอาดิมาเอาดิอยู่ในบ้านอ่ะ
อยู่ตรงไหน
ในห้องเลยในห้องเลย
อ่ะ
Not bad.
ให้เอาในห้องเลยเหรอ
ยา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 
พรุ่งนี้จะมากี่โมงครับ
เอาการ์ดอะเอา
จะได้รอดู
ไหนไหนอ้อนก่อนสิไหนอ้อนพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ให้เลย
ต้องต้องทำเสียงยังไงเหรอคะ ขอหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย
Nice.
อย่างเงี้ยเอาไปเลยสามใบ
มันมันจะดีเหรอคะเธอ
เฮ้ยเธอเราขอโทษนะเธอ อันนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันทิ้งไม่ได้
โอ้แล้วเธองั้นเธอหลอกให้เราอ้อนฟรีเหรอ เธอหลอกให้เราอ้อนฟรีอะดิ
มันทิ้งไม่ได้จริง
งั้นเธอก็ต้องอ้อนคืนไง
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปเอามาดิ
ไปเอาที่ไหน คนเยอะหรือเปล่า
ไปเอาในห้องไง
มี แอร์ไหม มี
ไปปะล่ะ
ไวไฟไหม
มีมี Netflix ให้ดูด้วย
เหรอเตียงนุ่มเปล่า
เธอจะดู Netflix หรือเธอจะดูอะไร เอาดี
จะดู จะดูสารคดีโลกค่ะ
ๆเธอไม่ต้องพูดหรอกเธอจะก็บอก
ไปเรียน
เดี๋ยว เดี๋ยว กูปิวไอ้สัส
พี่ปิว
เดี๋ยวเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนเรา stream อยู่เราเดี๋ยวช่องเราปิว
ชื่อช่องอะไรพี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูพี่ stream จริงเปล่ามีล้านวิวอ่ะ
ดึงคอเสื้อไม่อยู่เลยพูดเมื่อกี้ชื่อชื่อช่องเหมือนในในเกมเลยแต่ว่าฝากด้วยนะคะแบบว่าเพิ่งเพิ่ง stream มือใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
คนเช็ดคอมได้ไหมอ่ะพี่
หาคนซักเกงในอยู่
เฮ้ยโอ้โหเดือนละเท่าไหร่
ไม่มีค่าแรงมีแต่ค่าข้าว
ไม่มีค่าแรงมึงมีมึงบอกดีเลย
เหม็นไหมอ่ะมันเหม็นไหม
ก็นิดหน่อยอ่ะแล้วแต่อาหารที่กิน โอ้ ตายแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวฟ้า มาแล้วข้ามทะเลมาแล้ว อุ้ยมันแม่นจังวะไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
มันแม่นกว่า
ชิบหายแล้วโอ้ แล้วบินโดดอะไรแบบนั้นเหรอเพื่อนเอ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
พี่ผมให้ไก่ฟรีไปหนึ่งตัว ส่วนเขาอ่ะเอาไอ้นี่ไปเลย
ไม่พูดคำหยาบนะครับ
บาร์ได้ไหมเนี่ย
เอามันเอามันพี่
Awesome. Awesome.
บนเขาพี่บนเขา เขาหลอก
เขาไม่รักก็
เขาไม่รักก็ยังดีกว่าเขาไม่เอาเขาไม่รักเดี๋ยวผมทักไปหาพี่ได้ปะล่ะ
อืมก็นั้นกูก็ไม่เอาเหมือนกัน
ไม่เอา
โอ้โหนะพี่ยินเฉยๆเลยเดี๋ยวพี่เบอร์สี่เขาโชว์
ใช่เหรอ
ใช่พี่
โชว์โชว์เหมือนเมื่อกี้ปะ
ตัวจริงอ่ะ เมื่อกี้ผมห้าวไปนิดนึง
โอ้ยเอ้ยกดโดนหยุดอยู่ได้
รอดเราไม่รอดเราพี่
Awesome.
ไอ้
ตัว
โทษ
ตัวช่วยจับต้องเข้าแล้วพี่ เวลาพี่จับใช่ป่ะมันเนี่ยไอ้มือข้างล่างมันติดไง
กดยิงไม่โดนอ่ะ
อย่าเพิ่งหัวอุ่น
วงแรงวงแรงวงแรงสามสองหนึ่งเข้าวงเข้าวง
อยู่นู่นแน่เลยพี่
ไม่พูดคำหยาบนะครับลูกบาท
เอ้า
ไม่เป็นไรมันมีชุบตัวเองอยู่มีชุบตัวเองอยู่
ไม่ต้องใช้หรอกพี่เปลืองเปลืองเปลืองพี่
ไม่ทันละไม่ทันไม่ทันเดี๋ยว
เปลืองมันเปลืองมันเปลือง
อ่ะชุบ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 
เพราะว่าตายคู่
ไอไอหมีนี่พี่ซื้อมากี่บาทอะพี่
เราจำไม่ได้แล้วอ่ะน้องวันนี้ว่าพี่เติมเยอะ
Here we go.
เติมบ่อยหลายกล่องละไม่ค่อยจำนี่มันเศษเงิน
ใช่ไหมผมบ้างดิพี่ผมแบบว่าเพิ่งเข้าวงการเนี่ย
มึงเป็นใครวะเนี่ยไอ้หนุ่ม
เติมสัก
มึงเป็นใครวะ
สิบล้านอะไรเงี้ยพี่
รู้จักกันตอนไหนวะมึงเป็นใคร มึงเป็นใครวะเนี่ย
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายผมเห็นแล้วตรงซ้ายตรงซ้ายพี่
iPad ไม่ร้อนหรอครับ
ไม่นะ
ใช่ซ้ายพี่เบอร์นี่ซ้ายพี่เบอร์สี่
อันนี้อันนี้เรียกว่ากวนส้นนั่นน่ะ
What What the fuck?
นี่น้องไม่สนิทแน่ๆไม่ค่อยกล้าพูดอะไรเยอะ
พี่ stream อยู่ไม่ใช่หรอ
stream อยู่ดิไม่เชื่อก็มาดูดิ
ไหนผมขอช่องพี่
ก็บอกว่าชื่อเหมือนในเกมเนี่ยโอ้ไม่ฟังอ่ะมัวแต่พูดอยู่คนเดียวไม่ไม่เบรกให้ใครพูดมั่งเลยตอนพูดก็ไม่ฟัง
ไม่ได้ยินเสียง
ชื่อเหมือนในเกมเลยมาดิ
โอเค
มามาคอมเมนต์ด้วยนะฝากติดตามด้วยหาคู่ติดตามเพิ่มอยู่
ไม่เอาไปคอมเมนต์เดี๋ยวทัวร์ลง
ทัวร์ลงอะไรเล่าไม่ลง
ล่อซื้อผมพี่ไม่ได้กินผมหรอก
อะไรไม่ไม่ดูไม่เยอะเก้าเก้าสิบคน
อยากเล่นด้วยจัง
พี่ชื่อชื่อช่องนี้ใช่ไหมผมกำลังค้นหาแบบนั้น
โอ้
พี่เราดูคนคนที่เข้าไปใหม่
สู้ๆครับ
ไม่ใช่ผมหรอก
เร็วๆเนี่ยอยากเห็นหน้าหล่อเปล่าตัวจริงอะหล่อจะหล่อเหมือน เหมือนปากปะ
หล่อ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตัวพี่
ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายมันเห็นกูได้ไงอะไอ้สั
น่ารักครับ
มันบอดปะวะ
โอ้โห
บอดที่บอดสาม
น้องน้องปล่อยให้มันยิงฟรีได้ไงเนี่ยไอ้พวกนี้บอดเหรอ
ที่บอดที่บอดบอสี่ยิงฟรีบอสี่
บอดสามตัวเลย
โดนจนตุยเลย
โอ้ โหแล้วโดนสามบอดโอ้โหไอ้พี่เฮ้ยยิงมันดิน้องบุตรียิงมันสักทีพี่จะได้ชุบตัวเอง
พี่พี่พี่ชุบตัวเองดิพี่มีที่ชุบตัวเองไม่ใช่เหรอ
เออใช่ไม่ใช่มันยิงอยู่ก็ต้องคานหนีไง
We're the best.
โอ้มันเหนื่อยใจว่ะเต้นหมีให้ก่อนขอบคุณหมีเลยเพราะว่าเต้นปุ๊บแดงปั๊บแน่ๆเลย
ว้าวไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ไม่เคยเห็น
เอาอย่าพึ่งยังไม่ได้เต้นให้เลย
ของจริงครับ เบิ่มเตรียมแดงกันเลย
สำหรับใครที่อยากรับชม live stream แบบสดๆ สามารถไปเจอลูกบาสได้ที่ช่อง TikTok LookBazChannel นะคะ ก็จะมีการ stream หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป จะสนับสนุนหรือสมัครติดตามกด support ก็ไปได้ที่ TikTok นะคะ